สวัสดีครับวันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม
ดีครับวันนี้
FC Mobile จะ
ไม่ไม่แบทแมนนะคะน่าจะเป็นหมามีมากกว่า เราสองคนแม่ลูกจะมาสุ่มเล่นกับพี่นะคะ พี่คนนี้เราก็เคยเล่นแล้ว แล้วก็โดนเจ็บหนักตลอดมาเดี๋ยวหมามีเป็นคนเล่นแบทแมนจะเป็นคนให้กำลังใจนะคะแบทแมนมานี่เร็วแบทแมนไปนอนเล่น Roblox แล้วค่ะช่วงนี้แบทแมนเขาจะติด Roblox นะคะ FC Mobile เขาขี้เกียจวิ่ง <laughs> ได้โอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเตะไปก่อนเตะไปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออโกยังเหนียวอยู่ค่ะว่างไปว่างให้ใครโอ้ยอย่าเพิ่งอ่าโกยังเหนียวนะคะวางไปพี่จ๋าใจเย็นๆจ้าอ่าจัดไปไปอย่าพึ่งอย่าพึ่งนี่เป็นไงล่ะวันนี้โกเหนียวนะจ๊ะไม่โดนง่ายๆนะจ๊ะไปอืม <laughs> อันนี้ไม่เหนียวแล้วโดนไปแล้วค่ะโดนไปแล้วศูนย์หนึ่งคิกออฟไปไป
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ไป
แต่แต่ที่ลงเรือ
อื ม แย่งแย่งแย่ง เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนมามีทำอะไรเนี่ยแบทแมนมาดูมามีเร็วแบทแมนมีพี่เขาขอเล่นกับแบทด้วยนะแอดมาแล้วแต่ไม่รู้คนไหนเนี่ย
เกมอะไร FC Mobile
โอ้โดนไปแล้วค่ะ
FC Mobile เหรอ
FC Mobile
ไม่เอาไม่อยากเล่นไม่อยากเล่น FC Mobile ไม่อยากเล่น FC Mobile ไม่อยากเล่น เอฟ ซี
เดี๋ยวมัมมี่ขอเป็นคนเล่นแทนนะคะพี่ๆค่ะแต่ถ้าใครอยากเล่นเตะบอลกับแบทนะคะไปเล่น Roblox เล่น map Blue Lock ได้แต่ถ้า FC Mobile ต้องมาเจอหมามีแทนเพราะช่วงนี้น้องเขาจะเบื่อ FC Mobile นะคะเดี๋ยวหมามียังเล่นได้อยู่ถ้าอยากเล่นมาเล่นกับหมามีเลยนะคะทุกคนหมดครึ่งแรกโดนไปสองลูกกดไลค์ให้ค่ะไปครึ่งหลังเบาๆกับหมามีหน่อยนะคะ
เออ
มา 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 อืม สไลด์ไม่ถึง อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งใจเย็นๆ โอ้ ครึ่งหลังแบบโดนไวมากเลยค่ะ พี่ต้องใจเย็นกว่านี้นะคะ พี่ค่ะ คุณพี่ไม่ใจเย็นกับหม่ามี้เลย ไป ต่อ เอา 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 อืม มา อืม ไป อืม อ่า ออกนะคะ มา ขอลูกบ้าง อ้าว โดนเป่า อืม จัดไป อืม ขอลูกหน่อย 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 อืม ขอลูกหน่อย ไปเปิดให้พี่เขาเฉย อืม สไลด์ไม่ได้ อืม สไลด์ สไลด์ไป โอ้ โอ้ย โดนเสาแล้วก็เข้าไปอยู่ดีนะคะ เสาไม่ช่วย เสาไม่ช่วย เกือบรอดแต่ไม่รอดนะคะ นี่เข้าเสาแล้วก็กระเด็นเข้าไป เต็มเต็ม โดนไปแล้วสี่ อืม
มาใกล้หนูทำไม
ให้แบทมาช่วยภาคไง
ไม่หนูก็ไม่ได้พากอะไรมาแล้วไม่ได้ช่วยอะไรหรอกไม่พาก
อืม ไป เฮ้ย เฮ้ย โอ้โธ่ อืม สไลด์ไม่ถึง สไลด์ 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 เอา เอา บอลไปไหน บอลมันกิ้งไปกิ้งมาจนนี้เวียนหัวแล้วค่ะ โอ้ เข้าไปแล้วครับ
อ๋อไม่เดือดเลย
โดนไป ห้าศูนย์ เบาๆ เดี๋ยวดูนะคะว่าหม่ามี้จะทำลูกได้ครั้งแรก ตอนไหน อืม ได้ลูกน้อยมาก ทุกคนให้กำลังใจหม่ามี้ให้ได้แต้มแรกด้วยนะคะ อืม นี่ นี่ นี่ยังรอด อ้าว รอดไหมเนี่ย โอเค รอด <laughs> โดนไป ห้าศูนย์ <laughs> เดี๋ยวไปสุ่มเล่นกับพี่คนถัดไป คนที่สองที่มามีมาเล่นด้วยนะคะ เดี๋ยวแบทแมนเขาไม่เล่นนะคะ เล่นกับมามีไปก่อนนะคะทุกคน ขอเสียแต้มน้อยๆนะคะ แล้วก็ขอมามีสักหนึ่งแต้ม โอ้โหยัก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  อืม มา คือ เอฟ ซี อยากเล่นกับน้องแบทนะคะ แต่น้องแบทเนี่ยทำไมอยากเล่น เขาเบื่อ FC Mobile เฮ้ยพี่น่ารักมากเลยได้รูปแบบนี้เหรอ
ตามพี่พี่
กดผิด ดันไปกดผ่านไปกดยิง
อีเจสอง
ว้าว
อีไอ อะไร อะไรไม่ได้ยิน เอ๊ะพี่เกมก่อน
โอ้โห เตะเบาไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเกมดู
<laughs> น่ารักจังเลย ให้แต้มแบบนี้ใช่ไหมคะ
เฮ้ยผมได้ผมผมผม
อุ้ยเครื่องค้าง
ผม
ให้แต้มเสร็จแล้วก็จะเอาคืนเลยใช่ไหม รู้นะ รู้นะ
ได้เลย
นั่นไง จะเอาคืนแล้วใช่ไหม <laughs> ให้แต้มก่อนหนึ่งแต้มเพื่อให้ตายใจ
ที่เราเปิดเราไปช่วยกัน
อืม เน็ตก็ไม่ค่อยจะดี ติดขัดขัดมาก
อ่ะขอโทษขอโทษกดผิดกดผิด
อืม
เรากดผิด
อ้าว ต่อทำไม
กดแล้ว อ้าว
ไปต่อ
อ้าว
ไปต่อ อืม
อ้าวเรากดผิด อ้าวแล้วเราก็กดทำไม
อืม ไป
อ้าวตาย
อ้าว ออก
อ้าวเราเป็นแล้วว่าเราเป็นสีแดงนะคุณ
อืม
อ้าวเรา
วันนี้มีกำลังใจเล่นแล้วพอได้หนึ่งแต้มจาก จากพี่ <laughs> เขาโกให้ แต่อยากได้กำลังใจมากกว่านี้ก็คืออยากยิงเข้าเอง อ้าว อะไร หมดครึ่งแรกไวมากค่ะ กดไลค์ให้เลย
อะไรนะ
ไป ครึ่งสอง ดูซิจะเป็นยังไง
อ๋อรู้แล้ว มันมันมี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 เป้าให้ยิงอยู่มันมีเป้าให้ยิงก่อน มันไม่ใช่มันมีเป้าให้ยิง
อ่าไม่วิ่งช้าจังเลย
นั่นแหละ
อืมตายแล้วเห็นไหม ให้แต้มมามีให้มามีตายใจแล้วก็เอาคืนรัวๆ ไปต่อ อืม อืมมา มา มาอืมอยาก อยากยิงเข้าเองบ้างอยากยิงเข้าเองบ้าง โอ้โห อายา อายาขอลูกหน่อยครับขอลูกหน่อยครับขอลูกหน่อยครับนี่สไลด์ไม่โดนอีก ขอลูกมามีหน่อยขอลูกมามีหน่อยใจดีกับมามีหน่อย ไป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  ไป โอ้ยวิ่งก็ช้า เอาเอา เข้าอีกแล้ว อืมไป ต่อ ให้ลูกมามีบ้างสิครับ ไม่ต้องเข้าให้แล้ว นึกว่าจะเข้าให้อีก ไม่เป็นไรหมอมีขอยิงเองบ้าง
เอาละเฮ้ยเราลืมไปเราเรามีชีวิตอยู่
ดูดูพี่เขาอุตส่าห์ยืนขนาดนั้นหมอมียังแย่งไม่ได้เลย
แล้วก็ดู
โอ้โห โต
บอกว่า
ขอยิงบ้าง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 เอ้า ไม่เป็นไรกันดิ ขอลูกบ้าง พี่คงบอกว่า ยอมให้ขนาดนี้แล้วมียังแย่งไม่ได้อีก แย่งมันไม่เหรอจ๊ะขอหน่อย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  ไปสิไปสิไปสิ อุ๊ย เฮ้ย อ้าวปัดโธจะขอยิงซะหน่อย เกือบแล้วเกือบแล้ว
คือคือป๊อปปี้ไส้หนึ่ง
เกือบแล้ว สรุปโดนไปนะคะ
ตัวได้หนึ่งให้มันให้มันให้มัน
สำหรับคลิปนี้หมามี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้กำลังใจหมามี่ด้วยนะคะบ๊ายบาย